สถิติครึ่งปีหลังสำหรับ Bitcoin ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองต่างๆ และอัปเดตกราฟ BTC ในวันนี้ไปติดตามกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'll config something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่ใช่แนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาห้ามการลงทุนเนาะวันนี้เป็นวันที่ 3 เดือน 6 นะครับ เพื่อจะเห็นได้ชัดเจนว่าสถิติช่วงครึ่งปีหลังของ Bitcoin เนี่ยถือว่าน่าสนใจเขียวขจีพอสมควรนะครับขณะที่ในช่วงของเดือนนี้หรือเดือนมิถุนายนเนี่ย Bitcoin เนี่ยมีโอกาสนะที่จะปิดใกล้เคียงกับ 2 ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าประมาณ 3-5% ผมถือว่าก็ถือว่าไม่เยอะมากเนาะเนื่องจากเราเจอความรุนแรงก่อนหน้านี้มามากพอสมควรแล้วเราเจ็บช้ำมามากพอสมควรปิดลบประมาณ 15-17% นั่นเอง ก็ใกล้เคียงกับปี 2021 พอสมควรนะครับ หมายถึงปี 2022 เนี่ย Bitcoin ค่อนข้างวิ่งไปในแนวโน้มทิศทางที่ใกล้เคียงกันกับปี 2021 มากๆ ซึ่งถ้าเรามองภาพว่ามันใกล้เคียงกันแล้วก็โอ้โห ในช่วง 2 เดือนหน้าต่อจากนี้เนี่ยนะครับ ถือว่า Bitcoin มีการปรับตัวได้สวยงาม และก็มีผลตอบแทนที่ดีพอสมควรนะ ก็ต้องบอกว่าก็ยังพอดูดีนะในช่วง 2 เดือนต่อจากนี้ อันนี้เพื่อนๆลองไปพิจารณากันดูนะครับว่าเพื่อนๆมองว่าอีก 2 เดือนเนี่ยจะเป็นข่าวดีสำหรับ Bitcoin หรือเปล่า และต่อไปก็โอเค Bitcoin อาจจะมีการปรับตัวก็ได้จากการที่ S&P เนี่ยเหมือนจะรับอยู่บริเวณแนวรับสำคัญจากการที่วิ่งเป็น Double Bottom Break ขึ้นไป และกำลังพักตัวโอ้โหเป็น Double Bottom ที่ชัดเจนมากๆ ถ้าหากรับอยู่มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ crypto เนี่ยมีการปรับตัวตามนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเพิ่มเติมกันดูเนาะและมุมมองนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วว่าผมก็ค่อนข้างมีมุมมองนี้เช่นเดียวกันนะเป็น scenario หนึ่งที่ผมได้มองเอาไว้อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ไม่รู้นะว่าจะพักตัวไปอีกนานแค่ไหน ผมมองว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับช่วงกลางปี ก็คือมันจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆมองเป็นมุมมองนี้หรือเปล่าก็คือ broadening wedge เนี่ยเป็นมุมมองนี้ได้ไหม เพียงแค่ว่าเราอาจจะรอการออก sideway พักตัวบริเวณแนวรับสำคัญไปก่อนหรือเปล่า และมีการเด้งกลับขึ้นไปคืน ก็อาจจะใกล้เคียงกับในช่วง 2 เดือนหน้าต่อจากนี้หรือเปล่าที่ Bitcoin มีโอกาสจะปรับตัวนะครับ แต่เพื่อนๆลองมาดูอีกมุมมองหนึ่งสำหรับใครที่นับ wave ก็จะเห็นเป็นการนับ 1 ลง 2 3 4 5 อาจจะเหมือนกับคุณลุงฉลกเนาะที่คุณลุงเนี่ยก็มองมุมมองนี้ไว้เช่นเดียวกันว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนขา4แล้วนั่นเองเนาะคือเพื่อนๆเนี่ยมองเป็นมุมมองนี้ได้ไหมว่า falling wedge มีโอกาสแน่นอนในช่วงวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000เนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปก็จริง แต่น่าจะร่วงลงมา test แนวรับสำคัญ เป็นการปิด gap ทางด้านซ้ายมือก่อน จะอยู่ที่ช่วง 23,000 ซึ่งก็จะตรงใกล้เคียงกับเส้น MA 200 ใน Time Frame Weekly ด้วยนั่นเอง เพื่อนๆมองเป็นมุมมองนี้กันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับและอีกมุมมองหนึ่งก็เป็นขาสี่เช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ร่วงลงไปรุนแรงถึงขนาดนั้น เขาได้มองว่าการปรับตัวหรือ sideway ตอนนี้มีโอกาสนะจะปรับขึ้นไป test ที่ 35,000 ก่อน และหลังจากนั้นค่อยร่วงลงมา test ที่ประมาณ 28,000 ซึ่งจะเป็นการจบขา C ใหญ่นั่นเองเตรียมที่จะขึ้น wave 5 นั่นเองเป็นไปได้ไหมเพราะว่าถ้ามุมมองนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละนะครับเนื่องจากมองเป็น falling wedge ในภาพที่ย่อยลงมาเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยจะมองเป็นภาพใหญ่แบบนี้ ซึ่งถ้าการลงมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือน head and shoulder ในการกลับหัวเป็นขาขึ้นนะครับก็คืออันนี้เป็นไหล่ซ้ายอันนี้เป็นหัว แล้วก็เป็นไหล่ขวาเป็น head and shoulder นั่นเองก็เบรกขึ้นไป และถ้าเรามาลองดูใน Bitcoin ในภาพ long term กันบ้างเนี่ยตั้งแต่ all time high ในปี 2018 เปรียบเทียบกับช่วงจุดล่างสุดที่จะกลับตัว ใช้เวลาประมาณ 469 วัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โห ในช่วงปัจจุบันเนี่ยเราใกล้เคียงกับ 469 วันแล้ว หรือว่านับจากเดือนนี้จะเริ่มมีการกลับตัวสำหรับ Bitcoin ให้เราได้เห็นแล้วนั่นเอง เพราะว่าในเดือนถัดไปตามสถิติในช่วงต้นคลิป ก็เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น หรือมีการปรับตัวที่ดีขึ้นสำหรับ Bitcoin นั่นเองเพื่อนๆมองว่าสถิติต่างๆ น่าสนใจไหมหลังจากเดือนนี้ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ และสำหรับ Ethereum เนี่ยก็ต้องบอกว่า โอ้โห วิ่ง sideway น่าเบื่อ แล้วก็มีการร่วงลงมาพอสมควรก็ร่วงตามหลาย ๆ เหรียญนั่นแหละนะครับ ซึ่ง Ethereum เนี่ยเปรียบเทียบกับปี 2016-2017 ก็ต้องบอกว่าอยู่ในแนวโน้มขาลงเนาะวิ่งเป็นเหมือน 1 2 3 4 5 แล้วก็ลง C อะไรแบบนี้นะก็เป็นการ A B C ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าค่อนข้างวิ่งใกล้เคียงกับปี 2016-2017 อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นนะว่าช่วงปัจจุบันเราก็ยังอยู่บริเวณแนวรับสำคัญพอดีเลย ซึ่งก็จะเป็นอยู่ 2 แนวเนาะประมาณช่วง 1,800 แล้วก็อยู่ 1,400 โดยประมาณนะครับเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดู เพราะว่าในอดีตเนี่ยมีการทิ้งขา C เอาไว้เป็นการทิ้งปิดไส้ ซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่ามีการทิ้งปิดไส้ใน Time Frame Weekly เช่นเดียวกัน แล้วก็ผมฝาก OKX ไว้ด้วยเนาะใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง 25% หรือแทบจะไม่เสียเลย ค่าธรรมเนียมของผมเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมได้เลย ค่าธรรมเนียมมีผลต่อการเทรดมากๆนะครับ ผมต้องว่ามันมีมูลค่าเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆเทรดบ่อยๆนะครับ ซึ่งคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมได้เลยครับ ใช้ได้ทั้ง spot แล้วก็ future ใช้ได้ตลอดชีวิตครับผม โอเคครับ เรามาอัปเดตกราฟ Bitcoin กันเนาะแต่ว่าคอแห้งนะขอกินกาแฟนิดนึงเพิ่งซื้อกาแฟมานะครับกาแฟเพิ่งมาส่ง สดชื่นชุ่มคอนะครับ ซึ่งโอเคจริงๆ Bitcoin ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้จริงๆ ผมมีอะไรที่น่าจับตาอย่างหนึ่งในมุมของผมเนาะซึ่งผมอยากจะเอามาให้เพื่อนๆดู ขณะที่ว่าตอนนี้มันจะเป็นมุมมองขาขึ้นหรือขาลงในภาพ short term นะครับแอดคอยก็ยังไม่ได้หลุด trend line เช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องบอกว่ายังไม่สามารถเบรกแนวโน้มขาลงในภาพ short term ได้ อาจจะมองเป็นมุมมองของ flag แบบนี้นะครับในภาพ short term อีกมุมมองหนึ่งนะเนี่ยก็คือวิ่งอยู่แบบนี้ อาจจะมีการไปหลุด trend line ได้ต้องรอลุ้นกันครับว่าการที่ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นจาก falling wedge ตรงนี้นะพุ่งขึ้นมาร่วงลงมา test แบบนี้ การขึ้นไปตรงนี้เนี่ยใกล้ที่จะไป test แนวต้านแล้ว มีโอกาสสูงมากๆที่จะกลับลงมา test trend line อีกครั้งหนึ่ง จุดนี้นะครับคือจุดพิจารณาสำหรับเพื่อนๆเนาะว่ามันจะรับอยู่ไหมถ้ารับอยู่มีแท่งเทียนในการกลับตัวเหมือนกับตรงนี้ เพื่อนๆก็ใครอยากจะเทรดในภาพระยะสั้น อยากจะเก็งกำไรในระยะสั้น ก็ค่อยพิจารณาเข้าเทรดในช่วงนี้ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงน้อยๆผมก็มองว่ายังไม่ต้องไป action อะไรใด ๆ ในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ขณะที่ผมก็จะมองว่าโอเคยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ จนกว่าว่าจะไปหลุด trend line ตรงนี้ไปนะครับ แต่สุดท้ายในภาพ long term ผมยังคงมองลงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมอยากให้เขาลงมา retest แนวรับสำคัญอีกสักครั้งหนึ่งก่อน ตั้งแต่ช่วงประมาณ 27,000เนี่ย จนถึงปลายไส้เทียนเนี่ย ผมอยากเห็นการลงมา retest อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ falling wedge ในภาพนี้เนาะใกล้เคียงกับ falling wedge นั่นเองนะครับสองภาพนี้ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะเป็นการลงมา retest แนวรับสำคัญอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นรอบใหญ่นั่นเอง แต่สิ่งที่ผมมองว่ามันใกล้เคียงกันเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพื่อจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเรา break falling wedge นะครับโอเค break falling wedge ออกไป ขึ้นมาปุ๊บลงมา retest เหมือนกับช่วงปัจจุบันเลยนะครับ ตรงนี้ break ขึ้นมาลงมา retest break แนวโน้มขาลงเบรกแนวโน้มขาลง บีบแคบเข้ามาเบรกขึ้นไปลงมา retest แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยสิเขาเป็นการปิดหลุดเนี่ยสินะครับ แต่ผมมองว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะค่อนข้างแบบวิ่งใกล้เคียงกันเลยเพราะว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยแท่งเทียนดูท่าจะอ่อนแรงมากๆ อ่อนแรงสุดๆ ซึ่งเพื่อนๆดูอย่างแรกกันก่อน อย่างแรกในเรื่องของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ BTC ปีที่แล้วปิดลบประมาณ 5.95% ถึง 6%นะโดยประมาณนะครับ ปีนั้นอ่ะมันเป็นพฤติกรรมยังไงครับ ก็คือวิ่ง sideway อย่างเงี้ยแล้วมีการ fake out ร่วงลงไป และไอ้ช่วงปัจจุบันก็เดือนมิถุนายนตรงกันเป๊ะๆ ซึ่งผมก็มองว่า Bitcoin ปี 2021 กับปี 2022 เนี่ยค่อนข้างวิ่งใกล้เคียงกัน และไอเดือนนี้ดันเป็นเดือนมิถุนายนอีก และถ้าหากวันวิ่งเหมือนกันล่ะ ก็มีโอกาสนะที่ Bitcoin จะเกิดเป็นการ fake out และร่วงลงมา test แนวรับสำคัญอีกครั้งหนึ่งโอเค ผมก็มองว่าสวยๆนะ ลงมา test 27,000อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทดสอบแนวรับสำคัญในช่วงนี้นั่นเองนะครับและเพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ MACD ตัดกันขึ้นต่ำกว่าศูนย์จริงนะครับ ตัดกันขึ้นจริง สุดท้ายไม่สามารถยืนขึ้นเหนือศูนย์ได้ และภูเขาเนี่ยเริ่มอ่อนแรงก่อนนะครับ และไอช่วงปัจจุบันเช่นเดียวกัน ก็ยังไม่ได้ตัดกันขึ้นเหนือศูนย์เลย และภูเขาก็เริ่มอ่อนแรงเช่นเดียวกัน Stochastic เนี่ยมีการตัดกันลงต่ำกว่าโซน overbought และไอช่วงปัจจุบันของเราเนี่ยดันตัดกันลงต่ำกว่าโซน overbought เรียบร้อยเช่นเดียวกัน 2 อย่างแล้วนะ อย่างที่ 3 ต่อไปนะครับไอช่วงก้อนสีเหลืองๆเนี่ยเป็นช่วงที่หลายคนมองว่าโอ้โหมันเป็นการเบรกแล้วอะครับ ตอนนั้นมันต้องขึ้นแล้วแน่ๆเลยก็แน่นอนครับ มันไม่มีใครรู้เนาะจะถูกจะผิดก็ไม่มีใครรู้ แต่ถ้าเรามาดูสถิติย้อนหลังเนาะเพื่อนๆจะเห็นว่า MCDX ก็ไม่ได้มีสัญญาณในการเข้าซื้อเช่นเดียวกัน ดันมาตรงกับไอ้ช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ที่ MCDX ก็ไม่ได้เกิดสัญญาณซื้อ หรือว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่ขาขึ้นที่แท้จริงก็ได้ อาจจะเป็นการ fake out หรือเปล่า มันเหมือนกันไหมอ่ะโอ้โห มันเหมือนกันหรือเปล่าเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนะ เหมือนกันไหมครับ วิ่งใกล้เคียงกันไหมเพื่อนๆลองดูกราฟเนี่ยวิ่งใกล้เคียงกันไหมเนี่ยไอ้แท่งนี้ร่วงลงมาโอ้โห เหมือนกันยังกับแกะเลยนะ ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันสุดๆนะครับ ใกล้เคียงกันสุดๆอ่ะดูแบบนี้นะครับ ใกล้เคียงกันสุดๆไปเลยนะครับร่วงลงมาชึบ sideway sideway มีพุ่งขึ้นไปช่วงนี้ก็คือไอ้ช่วงนี้นั่นแหละนะครับก็คือไอ้ช่วงนี้เลยณปัจจุบันนี้นะผมจะมองเป็นมุมมองนี้นะครับว่ามีโอกาสนะ ที่อาจจะปิดหลุด trend line ก็ได้จากโมเมนตัมต่างๆ นั่นเองนะครับ รวมถึงในส่วนของสัญญา option ที่จะหมดอายุน่าจะในวันนี้นะครับ มีค่า max pain อยู่ประมาณ 29,000นะครับผมจะไม่ผิดนะครับ ใคร รู้ข้อมูลครับก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ผมไม่ได้เปิดดูนะโอเคเพื่อนผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ยังคงมีมุมมองว่าถ้ายังไม่หลุด trend line เพื่อนๆก็สามารถ run trend ต่อไปได้ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อย ก็ผมมองว่าไม่น่าไปเข้าเทรดในช่วงนี้เพราะมันมีความผันผวนค่อนข้างสูง ซึ่งผมยังอยากให้เขากลับลงมา retest อีกสักรอบนึง และยังคงมองเป็นมุมมองประมาณนี้อยู่นะครับ เหมือนในช่วงกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งก็รอให้เขาเลือกทางอย่างชัดเจน หรืออาจจะรอเบรกเหนือเส้น MA 50 ไปก่อนก็ได้นะครับคำสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับ ผมก็มีมุมมองประมาณนี้ หวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงขอแค่กดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ผมก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ หรือใครสนใจที่ให้การสนับสนุนผมเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกที่หน้าช่องของผมได้เลย ผมจะอัปเดตแนวโน้มที่สำคัญไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ